พญาสุขีคิดเสร็จพอ อา อา โอสุขีคิดเสร็จพันตัวแล้วนั้นก็ไม่อยู่ช้า แล้วโดดลงจากที่ แล้วโดดลงจากที่คุณกระบี่ก็ไม่อยู่ช้าว่าพาไม่ช้าทีคุณกระบี่ก็ใครคา
สุครีบอุปราชแห่งกรุงขิดขิด
นำพลเหล่าสวาวานอนทั้งสิบแปดมงกุฎ ขึ้นเฝ้าองค์สมเด็จพระรามพร้อมด้วยพระลักษณ์ศรีอนุชา
บทบาทการแสดงจากคุณอำนาจลูกพ่ออำนวยจากจังหวัดลพบุรีครับวันนี้ร่วมด้วยกับทีมงานของสุรจิตรลูกพ่อแก่ในบทบาทการแสดงเป็นอุปราชแห่งกรุงขิดนามสุครีบ จากคุณอำนาจลูกพ่ออำนวยครับสุครีบและฉากนี้ครับบทบาทการแสดง